เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว Garena Free Fire Thailand กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นเชิงยังไงให้ได้เปรียบศัตรูนะครับ EP ที่2นะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นให้โหดขึ้นนะครับ แนะนำนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการเดินเกม การเล่นเหลี่ยมเล่นเชิง เล่นมุมยิงที่ได้เปรียบนะ ก่อนที่เราจะไปโชว์สเต็ปการเล่นเชิงกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางด้านของเซต skill ที่ผมแนะนำกันนะครับคนดูก็สำหรับเซต skill ที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำสำหรับเป็นเซต skill สายถึกนะก็จะเป็นเซต skill นี้เลยนะครับ เป็นเซต skill สายยืนสายถึก สายอึดถึกทนนะครับ ก็จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีฟอร์ดนะครับลูกูเอต้าซานิและตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเชนนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมก็จะเอาตัวเต่าไปนะครับ เพื่อกันความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังนะ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยดีกว่าคนดู ผมจะสุ่มทีมไปนะ สุ่มทีมไปแบกนะครับ คนดู โอ เค เดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยดีกว่าคนดู Let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop เติมเกมไว 100% จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ และจังหวะนี้นะครับผมก็โดดมาที่ทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ เมืองสุดโหดสุดตึงสุดก๊อตเอ้ยใช่หรือเปล่า โอเคจังหวะนี้นะครับแล้วก็โดดมานะครับ รู้สึกว่าไม่มีศัตรูนะครับ ผมว่าฟาร์มของเลยนะผมดูได้มาเป็นปืนพาราฟาวนะครับ เป็นปืนที่ damage ค่อนข้างแรงนะครับสำหรับต้นเกมนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่ายิงดอกนึงนี่50-60มีให้เห็นนะ โอเคฟาร์มของก่อนนะครับคนดูตอนนี้ก็ได้มาเป็นกระเป๋า3กับกระดักระเบิดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการซื้อเก็บเหรียญมาเพื่อมาเปิดแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูพูดไม่ทันขับคันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิ้นพันหมดแล้วเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มเหรียญเพื่อมาเปิดดาบราชันตรงนี้นะคนดู โอเค จังหวะนี้เราต้องเอาตัวนั้นก่อนนะ รู้สึกว่าแปลงเป็นพุ่มหญ้าเหรอ จังหวะนี้เรียบร้อยดาวไปหนึ่งเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้ก็ตั้งวอลไปก่อนนะครับ เหมือนจะมีตี้นึงนะครับตอนนี้เบอร์2เราได้ทำการจุกหลอยหลังไปที่เป็นที่เรียบร้อย โอเค สวยมากเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเรา รอหลอย เพื่อนเรารอหลอย เฮ้ยเบอร์สองเข้าไปตุ๋ย เบอร์สองเข้าไปตุ๋ยเพื่อน โอเค สวย ตอนนี้เรามีแท่นในนี้หลบอยู่นะครับ เราก็ซ้ำให้เพื่อนเลยนะครับคนดู เฮ้ยเหมือนเรามีอีกตัวนึงนะ ตอนนี้ไอ้บอลผมไม่มีนะครับ คนนี้เล่นปืนแล้วครับเนี่ย รู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับคนดู แต่ตอนนี้ไอ้วอลไม่มีนะ ขออนุญาตฟันในตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อเอาฮิวเลือดมาก่อนนะครับคนดู ไม่รู้ว่าอีกตัวนึงอยู่ตรงไหนนะ มุมนี้ผมเล่นเป็นปืนพาราฟาวนะ ตอนนี้ยังไม่มีปืนชาร์จนะครับคนดู เราต้องเล่นระยะไกลหน่อยนะครับ โอเค อยู่ไหน อยู่ไหน หรือว่าเบอร์2เราเก็บไปหมดแล้ววะคนดู ไม่รู้นะครับว่าเบอร์2เก็บไปหมดหรือเปล่านะตอนนี้ก็พยายามหาปืนไอ้นี่ก่อนนะคนดูปืนชาร์จนะตอนนี้คือผมไม่มีปืนชาร์จเลยนะครับ ตอนนี้เหรียญเรามีอยู่500นะครับเดี๋ยวเราซื้อเป็นนะเอ้ยเราซื้อนี่ดีกว่านะซื้อเกาะนะคนดูเดี๋ยวซื้อเกาะสักหน่อยนะ เฮ้ยเราได้เกาะ2เลยโอเคเดี๋ยวจะซื้อดีเปล่าคนดูตอนนี้โอเคปืนชาร์จแล้วก็มีแล้วเดี๋ยวซื้อเกาะ3กับยาใหญ่มานะครับของตรงของแต่งก็ซื้อมาให้พร้อมนะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปเมืองต่อไปกันเลยดีกว่านะครับคนดูรู้สึกว่าเมืองนี้น่าจะหมดตี้แล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันต่อนะครับ ก็สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะเล่นเชิงแบบพี่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นเชิงนะ ก็จะยิงง่ายๆเลยนะเหมือนเมืองนี้จะไม่มีคนนะครับการเล่นเชิงนะครับคือของเราต้องโหดนะครับคุณดู ไม่ใช่ว่า skin ปืนโหดอะไรนะก็เกาะนะครับแล้วก็ set skill นะนี่ที่สำคัญเลยก็คือสิ่งประดิษฐ์ใหม่นะครับคุณดูดาบราชันนะใครที่เล่นบ่อยเนี่ยผมบอกเลยว่าเลเวล3นี่วิ่งโคตรไวนะครับ นึกว่าอะไรวะนึกว่า The Flash นี่ไงโคตรโหดโคตรผิว โอเคเมืองนี้ผมก็ฟาร์มไปนะครับแล้วผมก็ได้ทำการเปิดนะครับเพื่อสแกนหาศัตรูรอบๆนะครับว่ามีศัตรูอยู่หรือเปล่าแล้วเหมือนจะไม่มีศัตรูนะครับก็เป็นเรื่องดีของเราเลยนะครับคนดู เดี๋ยวเราฟาร์มของไปเรื่อยๆนะตอนนี้ ผมมีเกาะ3กับ หมวก2นะตอนนี้ก็ได้มาเป็นซองยาวนะเดี๋ยวเราเล่นซองยาวดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อนะของซองควงนะครับคุณดูเดี๋ยวเราจะเล่นซองควงกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดดาบราชันดีกว่ากล่องนี้มีดาบราชันหรือเปล่าโอ้โหไม่มีดาบราชันนะเสียดายเลยนะครับคุณดูเดี๋ยวเราไปซื้อนี่ดีกว่านะ ซื้อซองควงมาเล่นดีกว่านะครับคุณดู ซองควงอยู่ไหนซองควงซองควงนี่ไงซองควงมาแล้วจ้า ก็สำหรับปืนที่ผมจะแนะนำในการเล่นระยะใกล้นะครับคนดูก็จะเป็นนี่เลยซองควงนะครับหรือไม่ก็จะเป็น M590 ปืนใหม่ของเรานั่นเองสำหรับใครที่เล่นยังไม่คล่องมากนะครับผมก็จะแนะนำเป็นพวก ซองควงนะครับหรือไม่จะเป็น MP40 AP4 MP5 อะไรก็เล่นได้หมดเลยนะครับคุณดูถ้ายังเล่นปืนใหม่ยังไม่โหดนะ ก็สำหรับใครที่เล่นปืนใหม่โหดแล้วก็ผมจะแนะนำเลยนะครับโหดจัดนะคุณดูแบบสับยิงสับยิงนะโคตรโกง โอเคตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับคนก็เหลือ28คนนะครับตอนนี้ผมได้เปิดตาร่าไปนะครับเหมือนศัตรูจะอยู่เมืองข้างหน้านะเดี๋ยวเราว่ายน้ำ ข้ามทะเลกันเลยดีกว่านะครับ ขออภัยในเสียงขึ้นจมูกด้วยนะครับคนดูตอนนี้ผมเป็นหวัดนะเป็นหวัดนิดหน่อยนะคนดู ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ไปเดี๋ยวเราว่ายน้ำไป หาคนนั้นเลยดีกว่านะครับที่เราทำการเปิดล่าไว้นะครับคนดู โอเคก็สำหรับปืนที่ผมจะแนะนำในการเล่นระยะไกลนะครับคุณดูก็ผมจะแนะนำเป็นปืนที่ damage รุนแรงนะครับหรือไม่ก็จะยิงไวยิงรัวยิงโกงยิงก๊อตไม่เกี่ยวละก็สำหรับปืนที่ผมจะแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นสายอัดตัวสายยิงหัวก็เล่นได้นะครับก็จะเป็นปืนนี้เลย M4A1 XM8 อะไรประมาณนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่ายิงหัวเนี่ยโคตรไว รัวด้วยนะแล้วก็ AK มังกรนะคนดูเอ้ยไม่ใช่ดิ AK แนะนำเลยนะครับ3ปืนนี้นะครับปืนยอดนิยมเด็กแรง มารู้สึกว่าเหมือนเมืองนี้จะมีคนหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าจะมีคนยิงตัวที่ผมเปิดล่าไปนะครับแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้ก็ได้ทำการตุ๋ยตูดไปนะครับตอนนี้ก็ดาวไป2นะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการหลอยนะคุณดูนี่เลยซ้ำแบบง่ายๆนะคือเราไม่ต้องรีบไปเปิดนะเราหลอยเอานะคุณดู ชิวๆนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเล่นเบสิกพื้นฐานเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นก็ไม่มีอะไรมากยิงตั้ง ice wall ยิงตั้ง ice wall แค่นี้นะครับเบสิกพื้นฐานนะครับแล้วก็การเล่นมุมนะเล่นมุมการเล่นเหลี่ยมจังหวะนี้ผมก็ได้ตั้ง ice wall ดักไปนะครับเพราะว่าอาจจะโดนเปิดหัวได้นะแล้วเราก็ snap ยิงขวานะครับเราอย่าไป snap ยิงซ้ายนะเพราะว่าศัตรูจะเห็นเราเต็มตัวนะครับและเขาอาจจะสวนเราตุยได้นะครับคุณรู้แล้วเหมือนจะศัตรูจะยิงปืนบอมระเบิดมานะผมก็ได้ทำการหลบมาก่อนนะครับจังหวะนี้ก็ได้ทำการสวนไปนะครับแล้วเหมือนศัตรูจะไม่ออกมาเลยนะครับผมก็ได้ทำการ หาศัตรูอยู่นะเหมือนข้างหน้าจะมีคนหนึ่งคนนะ ตอนนี้จุกไปหลอยจุกไปหลอย จุกไปหลอยหลังนะครับ มาแล้วเหมือนข้างหน้าเราเบอร์3หรือเบอร์4เราเข้าไปชาร์จวันนี้ก็ช่วยเพื่อนยิง ช่วยเพื่อนยิงออกมา จังหวะนี้เรียบร้อยดาวหนึ่งแล้วเหมือนข้างหน้าวิ่งออกไปแบบนี้วิ่งออกไปแบบนี้ก็เรียบร้อยหมดตี อันนี้ก็จะเป็น เบสิกนะครับคนดูก็สำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับนี่เลยนะครับเล่นง่ายๆนะคนดูก็ให้น้องๆนะครับไปฝึกเทคนิคก่อนนะ ฝึกเทคนิคอะไรพี่ฝึกเทคนิคอะไรก็นี่เลยนะ ฝึกการยิงและตั้ง ice wall ให้มั่นคงก่อนนะครับคือว่ายิงแล้วก็ตั้ง ice wall ให้ไวนะคนดูอันนี้ก็เป็นเทคนิคเบสิกพื้นฐานเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่ฝึกเก่งแล้วนะก็จะเล่น ง่ายๆเลยนะครับลงแรงแบบแบกเพื่อนได้แบบชิวๆนะครับคนดูโอเคจังหวะนี้ก็ซื้ออะไรดีคนดูตอนนี้ผมเอา ร้านค้าหันสามาก็ซื้อนี่ไปเลยนะแท่นกระโดดไปเลยนะครับคนดูโอ้ยเสียงขึ้นจมูกนะ <coughs> ก็ขออภัยกันด้วยนะคนดู ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูช่องผมครั้งแรกนะครับก็ <laughs> ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอ 15 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคนดูตอนนี้คนก็เหลืออยู่ 18 คนนะครับผมก็ได้มา 5 คิวนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการ อยู่มุมสูงนะครับเพื่อดูนะครับว่ามีศัตรูมาจากทิศทางไหนหรือเปล่านะเราจะได้แบบ รับมือได้ง่ายๆนะพอเราเล่นมุมสูงเราอาจจะเปิดหัวเขาได้ง่ายๆนะครับคนดู ตอนนี้วงก็ใกล้จะบีบนะเดี๋ยวเราจะต้องการเข้าวงแล้วเดี๋ยวผมหาคนก่อนนะครับว่าเมืองนี้มัน ยังเหลือศัตรูอยู่หรือเปล่านะครับคนดูตอนนี้มี airdrop หล่นข้างหน้านะโอเคเดี๋ยวเราโหนสลิงไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปที่เขตบาซิเลียนะครับรู้สึกว่าบาซิเลียน่าจะเป็น เมืองที่โคตรตึงนะไม่รู้ว่าจะเจอคนหรือเปล่านะครับเมืองบาซิเลียนะครับคนดู มาแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนระเบิด2เราได้ทำการเปิดดาวไปแล้ว1คนนะครับ เพื่อเราชาร์จเลยนะครับ ปืนบอมยิงยับปืนบอมยิงยับเราก็ได้ทำการเจาะไอวอลให้เพื่อนได้เล่นนะจังหวะนี้ก็ได้ทำการเข้าชาร์จเลยนะครับคนดูโอเคเพื่อเรายิงดาวนะตอนนี้เราเข้าชาร์จเลยนะ เข้าชาร์จแบบด่วนๆนะคนดู มาโอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะปืนบอมระเบิดโอ้ยตั้งไอวอลก่อนนะ ใจเย็นใจเย็นอย่าระเบิดไป อย่าระเบิดไปแล้วเหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้า จังหวะนี้เอาระเบิดไปกิน1เม็ดหนึ่งแล้วเราก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปชาร์จเลยนะครับกดเกาะดูเกาะผมก็ดูเกาะโคตรเยอะมา2เม็ด ปังปังล่วงดาว วันนี้เรียบร้อยดาว1โอเคตั้งไอวอล สวย นี่นะครับชิวๆนะคุณดูก็คือเทคนิคการตั้งไอวอลรวดเร็วนะตั้งคือเราตั้งไปก่อนนะคือเราไม่ต้องสนใจนะเราแบบ เรายิงปุ๊บแล้วเราก็ตั้งไปก่อนนะครับไม่ว่ามันจะเป็นทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังคือปล่อยมันไปก่อนนะคนดูคือเรา ให้มันเคยชินก่อนนะคือเทคนิคนี้ก็คือทำให้เราเคยชินกับการตั้งไอวอลก่อนครับถ้าเราเคยชินแล้วมันจะทำให้เราตั้งไอวอลแบบรวดเร็วและง่ายและไวนะครับคนดู โอเคตอนนี้คนก็เหลือ12คนแล้วนะครับก็ได้มา7คิวแล้วเหมือนข้างหน้ามีคนว่ายน้ำเพื่อนเราก็ได้ทำการยิงตุยคาน้ำไปแล้วนะครับคนดูโอเคแล้วเหมือนข้างหน้านะครับจะมีศัตรูนะครับตอนนี้ผมได้ทำการเรียกเพื่อนมาช่วยยิงนะ เหมือนข้างหน้าจะมีไอวอลนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการยิงปืนบอมไป1เม็ด ตามด้วย M4A1 มาตั้งไอวอลก่อน เฮ้ยจังหวะนี้วิ่งอะไรตรงนั้นเหมือนจะมี2ตัวไม่รู้ว่าคนละตี้หรือเปล่าจังหวะนี้ผมได้ทำการ ยิงไปนะคนดูเจ็บจัดโอ้โหแต่ระยะไกลนี่ไม่เข้าเลยนะครับปืน M4 ผมจะแนะนำเป็นAK ดีกว่านะคนดูถ้าระยะไกลนะคนดู ตอนนี้เหลือ9คนแล้วเพื่อนเรายิงยับยับเลยนะครับไม่แบ่งคิวผมเลยนะครับคนดู สับสโคปโชว์ไปทีนึง ตั้ง ice wall ไปก่อนตั้ง ice wall ไปก่อน basic basic ตั้ง ice wall แบบ basic แบบ werewolf แวร์ใจเฮ้ยจังหวะนี้ข้างหน้า เรียบร้อยเบอร์2เรายิงดาว โอเค มา ตอนนี้ก็เหลือ8คนแล้วเหมือนข้างหน้าเมื่อกี้ผมเห็นแบบๆอยู่แอบอยู่นี้ก็โดนหัวไปเม็ดนึง เกือบตายนะครับเมื่อกี้เกือบตุยนะแล้วเหมือนข้างหน้าโอเค เพื่อนเรายิงโอ้โหเพื่อนเรานี่สายบอมนี่ว่ะคนดู เหลือตัวนี้ตัวนึงเหลือตัวนี้ตัวนึงเจาะ ice wall เจาะ ice wall จังหวะนี้เหมือนจะตายตั้ง ice wall ไปก่อนใจเย็นเพื่อน มา เจาะ ice wall นะตอนนี้คือศัตรูอยู่ข้างนอกนะครับ เราได้เปรียบนะ เราก็ทำการ กดดันศัตรูนะครับ ตอนนี้เรากดดันศัตรูแบบด่วนๆเลยนะ เพราะว่าศัตรูอยู่นอกหมอกนะ ยิงให้ยับ ยิงให้ยับ แล้วเหมือนศัตรูจะเจ็บจัดเรียบร้อยเพื่อนเราก็ได้ยิงดาวไปแล้วครับ แล้วเหมือนข้างหน้า เหลือตัวหนึ่งตัวสุดท้าย เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าจังหวะนี้ผมขออนุญาตเข้าไปโชว์เดี่ยว1-1มาจังหวะนี้กดเกาะสวนเว้ยใจเย็น เรียบร้อยหมดตีโอเคนะครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็เทคนิคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนเล่นพื้นฐานนะครับ คุณดูง่ายมากนะครับ เอาไปปรับใช้กันได้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน